สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้มีวัยรุ่นขาโจ จะมากินกับข้าวเราฟรี มารอบแรกถาม เราก็เอ๊ะฉันก็ไม่ได้ของฟรีนะเธอ แหมยังไม่ไปนะ ให้ฟรีไม่ได้เหรอ บอกไม่ได้ แล้วฉันก็อยากกินปอเปี๊ยะเธอไม่ได้บอกทำไงจะได้กิน ก็เลยบอกว่าเนี่ยมาทำงานเลย ถ้าอยากกินน่ะ ต้องให้ทำงานถึงจะได้กิน เป็นเด็กน้อย อยากกินปอเปี๊ยะเราสงสัยแบบปั่นจักรยานผ่านแล้วแบบ
หอม
<laughs> มันหอมอ่ะหอมกับข้าวอยากกินน่ะเนี่ยรออยู่รออยู่เดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวจะให้ทำงาน ไม่ได้แกล้งเด็กนะ แต่จะฝึกเด็กว่าไม่มีอะไรได้มาฟรี ถ้าเธอไม่แลกไม่ซื้อด้วยเงินก็ต้องแลกด้วยแรงของตัวเอง ก่อนที่จะได้อะไรอ่ะ อย่างไปร้านก็ไม่ได้นะ ไปร้านไปขอกินฟรีก็ไม่ได้เขาก็ไม่ให้อ่ะเนาะใครก็จะให้ดูรออยู่ <laughs> ปั่นจักรยานมาจากไหนไม่รู้ลูกเต้าเราใครไม่รู้มาเอาเด้อลูกใครเนี่ย <laughs> บอกพ่อใหญ่กัน Kosta vet du. De vill ha gratis mat. Altså, men de må jobbe. Kosta her, så skal de få vårrulle. Bare kom med kosten. <laughs> ให้พ่อใหญ่บอกว่า รู้ไหมว่าใครจะเอา น้องมัสแตงของเราก็ยังสวยนะ ปีหนึ่งแล้วนะเนี่ยยังขับไม่เท่าไหร่เลยนั่น
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาเลย
เอาหนุ่มน้อยไปไหน
Du må late de hvordan man koster.
โอ้ฟันไป
มาแล้ว <laughs> อยากกินของฟรีก็ต้องทำงานไม่มีใครให้ฟรีนะจ๊ะนี่เก่งอ่ะนี่เราก็ฉลาดด้วย
เดี๋ยวพ่อแม่ก็มาเจอหอเราที่งานเด็ก
ไม่เกี่ยว <laughs> เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราใช้งานแรงงานเด็กหรือเปล่าเดี๋ยวพ่อแม่ขี่รถผ่านมาเอ้าลูกฉันมาทำอะไร
ฉัน ก็แม่ยังแซวอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ก็หัดเด็กเก่ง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 ยกมือให้บอกเก่ง
ไอ้ หนุ่มน้อยยิ้มใหญ่เลย อุ้ยเราชมเก่งแย่งคุชกันคุชเลย
ไอ้นั่นฉลาดไอ้คนที่พูดมากที่ขอกินน่ะ
เออดูแววตารอยยิ้มเขา
ไม่ถูไม่กวาด แต่ไอ้คนที่ไม่พูดนะกวาดเอากวาดเอาดูสิน่ะ
เออ บอกแล้วไอ้คนนั้นน่ะฉลาดแววตาเขาฉลาด
เดี๋ยวเธอไม่ทำนะเธอได้น้อยกว่าคนนั้นนะบอกนะ <laughs>
เพื่อนนั่นแหละไอ้เพื่อนเขาไปตกลง
เด็กนี่ การยกอันนี้ให้เราด้วยนะ จะได้กวาดแบบสะอาดสะอาดสมกับให้อยู่ เดี๋
จัดไป
ยวให้โค้กมันคนละกระป๋องด้วยเก่งเก่งเก่งเอาเร็วเร็วเร็วลูก
เขาน่าติดใจจะ
ไหนละจ้าหนุ่มน้อย โอ้เก่งว่ะ
โอ้ย
เยี่ยมเลยอะ <laughs> นี่ลากเอาลากมาลากมาลูก
เก่งเก่ง
ลากมาลากมา โอ้ยลากมาลากมา ไม่รู้ซะด้วยซ้ำนะว่าจะได้อะไรเนี่ยยกนิ้วให้ไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่าจะได้อะไรยังทำให้ขนาดนี้นะแหมโดนหนุ่มหลอกซะแล้วเราเก่งเก่งเก่งเว้ยอยู่ใช้ได้อยู่ <laughs> นั่นจะรุ่นชายนี่แหละ10-11 ปีเดี๋ยวจะถามว่ากี่ขวบ Hvor gammel er dere?
Vi er 10. Jeg er 11 og 10.
Ja, så like gammel som sønnen min. เอาเร็วๆใกล้จะเสร็จแล้ว <laughs> ใช้อยู่ประมาณ10 นาทีอะเนาะ
ผัดสไตล์นี้
Det er ferdig, er det ferdig nu? Ja. Lite grann til, kan dere bare lite grann til der borte. Så er dere ferdig. Ja.
Der.
Slutten.
Ja, der.
Der borte, ja. Ja. ไปเอาโค้กมา
เด็กเขาเอาแบบมีน้ำตาลให้นะ
Ja.
Er vi ferdig nå?
Ja.
Ja, vi er
Ok, ferdig, ja.
บอกเขาจะกินอะไร
มาเลยบอเอามาโลดโค้กนั่นแหละ
Hvor skal vi putte denne?
Bare sett den inn. Inn der.
Og vi får en brus.
Ja, vær så god.
Tusen takk.
Tre vårruller hver, og så en brus.
Ja.
Dere var flink.
Veldig, veldig flink.
Kom på vinter òg.
Ja, og maks snø. <laughs> บอกให้มาหน้าหนาวด้วยไปนั่น Hvor bor dere?
I Skivika.
Ski? Ha?
Ja, vi har sykla.
Hit?
Ja.
Kan dere sykle hjem?
Ja.
Derfor dere er så sulten.
Ja.
Ja, kom om vinteren nå, så får dere maks snø, så får dere også mat. Kjempebra! Tusen takk for jobben. Ha det. Sykle forsiktig.
มาจากชีวิต
โอ้
มีคงจะหิวจริงๆอ่ะ
ที่ไหนได้อ่ะวันนี้ไม่เตะหนุ่มๆหนุ่มๆสองหนุ่มเมื่อกี้อายุเท่ากับฉายเลย11 ขวบ มาจากนู่นไกลกี่กิโลอ่ะ
หลังเขา
ไอหลังเขานู่นน่ะ ชีวิกานู่นน่ะ
จากในเมืองไปชีวิกา5 กิโลนะเพราะใน
น่าจะ4-5 กิโลอ่ะ
อันนี้มันเกินในเมืองอีกนะนี่เขามา
ก็จะประมาณนั้นแหละ
หก
คือปั่นจักรยานมาสองหนุ่มหิว บอกหิวบอกหน้าหนาวมาอีกนะ <laughs> มาตักหิมะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วได้โค้กไปได้โค้กไปคนละกล่องเดี๋ยวมาดูมาตรวจงานไอ้ผู้ตรวจงาน โอ้เขามาไกลนะปล่อยลูกมาไกลเหมือนกันนะ
โตแล้ว
สองหนุ่มนี่โบกมือให้เราด้วยไปแล้ว จักรยาน
เอาไม่กินล่ะเดี๋ยวก็
อ่ะเดี๋ยว
คงหาที่นั่งกินนะ
เออไปหาที่นั่งกิน เราไม่มีที่นั่งน่าจะมีที่นั่ง ถ้ามีที่นั่งอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกเขามานั่งแล้วก็ดูดบุหรี่ลูกค้าหลาย ๆ คนน่ะ บางคนไม่ใช่ลูกค้าเรา แต่พอมาเติมน้ำมันมาอะไรแล้วเงี้ย มานั่งแล้วก็ดูดบุหรี่ทิ้งก้นบุหรี่เต็มขนาดว่าหลายที่เราไม่มีที่นั่งนะ ก็ยังดูดบุหรี่เนี่ยกับไอ้ที่ใส่ในปากสนูสน่ะ ทิ้งเต็มเลยข้างหน้าไหนเล็กก็ชอบบ่น พี่ก็เก็บไม่ค่อยได้บ่นแต่ก็เก็บ แต่ว่าเล็กเห็นทีไรเล็กของขึ้นทุกทีเห็นก้นบุหรี่ก็เห็นสนุดไอ้ที่เขายัดใส่ปากอะเล็กจะขึ้นทุกทีพี่ไม่ดูที่เห็นเลย
ขึ้น
<laughs> ก็เก็บไปเล็ก <laughs> อันนี้ไม่ใช่สายบ่นแต่ก็ เขามาทิ้งกันเนาะเราไม่ทำแต่ว่า
จริงเหรอไม่ใช่สายบน
ฟู้ด ไม่บ่นแต่ food truck ของน้องสาวอะ บ่นไอ้ไม่ได้บ่น food truck ของสาวอะเมื่อก่อนมีม้านั่งให้นั่งแล้วทีนี้อะ มันไม่ใช่ลูกค้าที่มานั่งเป็นคนอื่นที่มานั่งแล้วก็ ไอ้ดูดบุหรี่ก้นบุหรี่เต็มเอาอะไรมาทิ้งเอาอะไรมาวางโค้กนู่นนี่นั่นคือมากินอะไรก็มาทิ้งใส่ตรงนั้นเลยเมื่อก่อนเลยแรกๆอันนี้ก็คลิปนี้ก็คลายเครียดไปเนาะ เมื่อก่อนที่ว่า Nokeang อ่ะจะตั้งถังขยะไว้ข้าง food truck น้องสาวเหมือนกันแล้วไม่ได้เก็บเข้ามาตอนกลางคืนน่ะก็คือตั้งไว้แล้วจะมีคนมาทิ้งขยะเพราะว่าอยู่เมื่อก่อนอยู่ใกล้ร้านน่ะเนาะ เขาเอาของจากที่เขาซื้อร้านอื่นแล้วก็มาทิ้งเราไม่ใช่กับข้าวนะถุงอะไรมั่งก็ไม่รู้อะไรมั่งก็รู้มาทิ้งแต่พอสักพักหนึ่งที่เราเห็นแล้วเขาทิ้งขยะมั่วซั่ว แบบ
<laughs>
มันถังขยะนะเนาะเราก็ไม่ได้เขียนว่าเป็นของเรา
บางทีก็ขี้หมานะ ไอ้ถุงใส่ขี้หมาอ่า
ขี้หมา ถุงขี้หมาอะไรเงี้ยเขาเดินผ่านเขาแบบเขาเก็บขี้หมาแล้วเขาก็ทิ้งอะไรเงี้ย แต่เราอะ เราก็ไม่ได้คิดอะไรแต่เราไม่ได้เขียนว่าเป็นของร้านเราเขาก็ทิ้งได้อะเนาะเพราะมันเป็นถังขยะน่ะแต่ทีนี้ตอนกลางวันเราก็ไปวางไว้ตอนเย็นก่อนจะกลับ เก็บ food truck เสร็จเราก็เอาขึ้นมาตั้งในวงแต่ตอนกลางวันที่เราตั้งอยู่อ่ะมันเป็นเวลาที่แบบคนมาซื้อของเขาก็มาทิ้งเหมือนเดิมก็เลยแก้ปัญหาก็เลยไม่มีถังขยะเลยที่หน้า food truck ข้าง food truck ไม่มีเลยน้องสาวก็ไม่มีแล้วตอนเนี้ยคือแบบถ้ามีปุ๊บโอ้โหเราเผลอแป๊บเดียวไม่รู้มาจากไหน ทิ้งมั่วซั่วแล้วก็ตรงเนี้ยตรงข้างๆเนี้ย ไม่น่าจะคิดนะไอความคิดไม่ได้ปักปั๊มไม่น่าจะเป็นคนโน้ตนะ เอา ไอหญ้ามั่งเก้าอี้เก่า
เก้าอี้เก่า
ถุงเศษอาหารถุงอะไรโอ้โหเยอะแยะมากเลยมาทิ้งข้างๆ food truck เนี่ย คือแบบโอ้โหโคตรโมโหขนาดเขามีกล้องวงจรปิดนะ หลายครั้งหลายคราวจนแบบ จนไม่ไหวแล้วเขาสงสัยเขาจะมีวงจรปิดตรงนั้นน่ะตรงตึกข้างล่างข้างหลังเนี่ย พ่อใหญ่รู้จักเขาก็เลยคุยว่าเขาก็ดูกล้องวงจรปิด แต่ว่าไม่เห็นมาทิ้งน่าจะปีแล้วนะเล็กเนาะปี2 ปีแต่ส่วนมากแบบหน้าร้อนทีไรนะตัดหญ้าอะไรเงี้ยไม่รู้ไปทิ้งไหนก็ลากมาทิ้งตรงข้างๆฟู้ดทรัคนั่นเองเนี่ย แบบ
เขาคงจะคิดว่าไอ้ถังขยะใหญ่เนี่ย
แล้วเขามีถังอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาคิดว่าเป็นถังขยะหรือเปล่าแต่มันไม่ใช่
ทิ้งแก้วเสร็จ
แต่ถ้าคนที่หลายคนเลยมาจอดข้างฟู้ดทรัคตรงนี้แล้วเขาก็เอาแบบยกเศษแก้วกระจกอะไรเงี้ยมาทิ้งนะโอเคเพราะว่า ฟู้ดทรัคตรงนี้ไอ้ร้านข้างหลังเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับกระจก ก็เลยถ้าทิ้งพวกเศษกระจกอะไรก็น่าจะทิ้งได้ เพราะเห็นเขามาทิ้งกัน แต่ถ้าจะให้ดีคือไปทิ้งตรงที่ทิ้งขยะเลยที่ Nokeang พาไปอ่ะ ตรงนั้นน่ะ คือเขาจะแยกได้ดีกว่า แต่ว่าเขาอาจจะหลายๆคน อาจจะคิดว่าตรงนี้เป็นที่ทิ้งขยะหรือเปล่า ก็มาโยนใส่แล้วก็หลายคนก็มาโยนก็มาวางข้างๆเนี่ยข้างๆ food truck เนี่ย ขี่รถผ่านไปผ่านมาบางทีอ่ะเป็นเศษอาหารเน่าเหม็นเลย Nokeang ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เอาถุงดำมาน่ะ ก็เอาลากใส่ในถุงดำแล้วก็เอาไปทิ้งที่บ้าน เพราะมันกลิ่นมันแบบหน้าร้อนน่ะ แล้วแดดมันแรงๆอะน้ำมันไหลเยิ้มเลย Nokeang ก็เอาน้ำไปราด ตอนนั้นเอาน้ำราด แล้วก็ขัด เอาเนี่ยแหละค่ะ ขัด คือแบบโอ้คือแบบไม่รู้ว่าคนไม่รู้หรือว่าต่างชาติหรือว่าคนนอร์ทนะเอามาทิ้งน่ะ มักง่ายจริงๆ
ไม่น่าจะคนน็อตคนน็อตก็รู้เรื่องอยู่นะ แต่ก็ไม่แน่พี่
ก็ไม่แน่มันมีอะไร
ตัวนี้ก็มีปัญหากับการทิ้งขยะกับเพื่อนบ้านอ่ะไม่ต้องโทรต้องส่งข้อความไปคุยเจ้าของบ้านไง
มันมีอ่ะ มันไม่ได้ปักปั๊มหรอกมันมีทั้งคนนอร์ทคนต่างชาติ แต่ส่วนมาก ไอ้ที่เจอนี่คือคนนอร์ทเขาไม่ค่อยทำไง เราก็เลยคิดว่าเป็นต่างชาติ แต่เราก็ไม่มีหลักฐานว่าเป็นคนนอร์ทหรือคนต่างชาติ โอ้ น้ำมัน ก็ถือว่ายังลงอยู่นะ ดีเซล 18.35 เบนซิน 23 21 ถือว่ายังลงอยู่ เพราะว่าถ้าวันที่เขาขึ้นมากๆ คือดีเซลนี่คือ 22 23 เลย เบนซินเมื่อก่อน 26 นู่นน่ะ 27 มีขึ้นถึง 26 27 น่ะ ยังมี 27 28 อ่ะ สูงสุด ก็คิดอยู่ว่ามันน่าจะถึง 30 ไหมถ้า 35 รัฐบาลเขาก็ออกมาประกาศว่าเขาจะออกมาช่วยเหลืออะไรเงี้ย อย่างค่าไฟอ่ะ เขาก็ออกมาตรึงไว้ ตอนนี้ค่าไฟก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่แล้วนะ รัฐบาลเขาก็ออกมาช่วยอยู่ แต่ก็ยังดีกว่าเขาไม่ช่วย ช่วยน้อยก็ยังดีกว่าเขาไม่ช่วย มาดูผลงานผู้บ่าว มาหลอกกินตับเราไม่ใช่ <laughs> มาหลอกกินปอเปี๊ยะเราฟรีเนี่ยโดนเด็กหลอกกินแล้วเนี่ยให้ผ่านอยู่เนาะเล็กเนาะ เท่านี้ถือว่าดีกว่าแบบฝุ่นเยอะ แล้วมีการยกอันนี้ไม่ให้ด้วยนะ <laughs> เอาวางเข้าก็ไม่ขยับให้เข้าเลยเนาะ อันนั้นนะ
แต่แค่นั้นแหละในการ
<laughs> เนี่ยกี่องศาเนี่ย5 องศาแต่แบบเหมือนฝนตกนะ แต่เป็นฝนที่ ขาวๆเหมือนหิมะน่ะ หิมะกึ่งหิมะกึ่งฝน กำลังตกดีนะ หนุ่มน้อยมากวาดให้เราแล้วอ่ะ ดีนะเนี่ย
นะ
สา Nokeang เอาไม้นี่แหละจ้ะหลังจากที่หนุ่มๆทำเสร็จแล้วสองหนุ่มนั่นน่ะ Nokeang ก็ เพราะว่าตรงนี้อ่ะเนี่ยนะคะ เขาทิ้งกระจกพอเขาทิ้งกระจกปุ๊บคือจะมีแต่เศษกระจกตรงนี้เลย แล้วพอลูกค้ามาจอดรถนะ ถ้าเกิดเหยียบกระจกอาจจะมียางรั่วยางอะไร แล้ว Nokeang ก็จะจอดรถอยู่ประจำก็เลยจะแบบ ก็เลยนี่แหละค่ะ กวาดออกมา ครึ่งชั่วโมงในกวาดอยู่เงี้ยเอี่ยมเลยเนี่ย เอี่ยมเลย โอ้โห เพราะว่าเราไม่มีคนมากวาดให้อะเนาะไม่มีคนมากวาด กวาดหินกวาดทรายออกให้อะเราก็ต้องทำเองอะเรากวาดตรงนู้นด้วยแต่ว่าเขายังกองอยู่หนุ่มๆกวาดมาให้กองอยู่ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยว Nokeang จะต้อง เอาไอ้นั่นอะมาตักออกไปทิ้ง <sighs> มันไม่ง่ายเลยนะจ๊ะชีวิตแม่ค้าในต่างแดนเนี่ย